เออ โอลิกี้ นี่กูพิมพ์ถูกด้วย เนี่ยมันต้องตรงตัวอย่างนี้
โอริจินี่อันนี้มันโอริจิ
โอลิกี้ เอ
อะไร
อบวกเจ็ดไอ้ปอน
ลอง
ที่ได้เป็นบวกแปดแพงจัง
เก็บหลังซื้อบล็อกแปดด้วยสี่หมื่น
เฮ้ยมีเสื้อสวยด้วยเฮ้ย
ไม่ชอบเลย
กากไอ้เหี้ย
มันมีใครบ้างหน้ามิลานมันก็มีแต่ตอนเลส
เอ้ย ไอ้โดนโดนช่วยหน่อยครับ
เออ
เอาเฮ้ย
เสียง
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ยโดนจริงบังวันนี้ก่อน
อะไร
มีใครเบิร์ดอีกตัวหนึ่งพี่
อ่าอ่า
มาแว่นอะนะ
ใช่ใช่ เค แอล ยู
ไอ้สัส
แพตติไคเวิร์ดอะตำนานอะ ตัวแรกตัวแรก
ปีกอะไรบาร์ซ่าหรือมิลาน
ยุ่ง
กูมิลานมิลาน
ยุ่งเลยเนาะ
ไอคอนสองเท้าไคเวิร์ด
เดี๋ยวยุ่ง
เออไอ้เนี่ย ทำอะไรก็ผิดอ่ะ
ไม่มีใครมาจริงเหรอ
ยิงใครยิงใครเอาไป
เอา
เฮ้ยบีมหน่อยใจ
เอ้ย
มีเหี้ยทิ้งท้ายนะ
ยิงใคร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 
ไอ้
สองรักเหรอ
ไอ้เหี้ยบีม
โอ้ย
บีมมึงไงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
บีมเอ้ยสองรักมันไม่เก่งขนาดนั้นหรอกเอาดิ
นี่เราจะได้สักตัวยังพี่หรือว่าจะเก็บเพิ่มว่าเก็บเพิ่มเหรอ
ไอ้นี่พอได้เนี่ยสูงเท่าไหร่ร้อยแปดแปดสูงอยู่ แต่แต่ไม่อ่อนอย่างไว้เหี้ยร้อยยี่สิบเอ็ดเองไอ้สัส แรงโง่
ไปเก็บเพิ่มดีกว่า
โอ้ย
ยาก อุ้ยเก่ง
เก่งนะเนี่ยปอนปีเนี้ย
โอ้โหทองหมดเลย
เจ็ดแม
ทองหมดเลย
่
เหี้ย คิดว่าใส่เกาะไอรอนแมน
เดี๋ยว วิ่งเล่นทุกตำแหน่งไอ้ปอน กลางรับยังเล่นได้ไอ้กลางลุกเนี่ย
เดินปีกอีก
กลางปีกอยู่นี่ดิ
ไม่นะกลางฝั่งขวาไง
ปีกเฮ้ย
เอ้า
กลาง จะเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนนะ
เก็บไว้ก่อน
เฮ้ย
ตัวกูเลยจบจบ
แต่มันก็ไหนๆแล้ว เก็บได้ไงวะ เราดูเคสโปรกันมาขนาดนี้นะไอ้ปอน
แล้วมีมีพอเนี่ยนะ
ไหนพี่เอาเคปโปเที่ยวรู้กู
เจ็ดเทียส
ไม่จะ
อืม
เดินบวกแปดนะไอ้เนี่ย
นั่นแหละ
มันน่าจะเร็วพอๆกันนะผมว่า
ขอใกล้
เร็วพอๆกันนะ
เก่งอะสู้ไม่ได้ สปีดต้นนี่ดีกว่า
โอ้โหบางกว่าเยอะอะ
รออะไรอ่ะ
กระชากน่าจะหาอยู่นะ สปีดต้นเยอะ
ไหนอ่ะโอ้เหมือนกันเลยเฮีย
เกียร์ก๊อปกัน
ราคา
เอ้ยแต่ต้นไม่เอาเลยเลย
แต่มันถูกครึ่งหนึ่งเลยนะ
ขวา คนเลยเท่ากันเนี่ยขวาห้าซ้ายสี่นี่ซ้ายสี่ขวาห้า
เอาให้เกียร์เคปโปคมกว่า
ทำทุกตำแหน่ง
ไม่เพราะมันบวกแปดหรือเปล่าผมว่าน่าจะเพราะบวกมันเยอะกว่าเยอะเลย หน่อยมันจะได้แบบฟูลบวกแปดอีกอะ
ความอึดอ่ะ
กี่พันเลยอ่ะ
เออปอนนี่หกแปดดูไงความอึด
โอ้ย
ที่มันเขียวความอึดอ่ะเลื่อนลงมา
อืด มันน่าจะไม่อืดมากอ่ะน่าจะแบบ
นี่นี่นี่อู้กว่า
อุ้ยเยอะกว่ารัวกูอีกเฮีย
เอาเลยบอสเอาเลยเอาเลย บอสเลยเลย เอาอย่างเงี้ยดูดิมันแล้วแต่กูอีกอะ
เฮ้ยทำไมมันกระโดดดีกว่า
แต่ลูกกูน่าจะอยู่ไม่ถึงจบเกมอ่ะ
มันกระโดดกระโดดดีกว่ารัวกูอีกนี่ไปดูนะ
รออะไรมันสูงเท่ากันปะอุ้ยพี่สูงลึกกว่าอย่างนี้เยอะสี่หก
ไม่โอ้โห เนี่ยแต่ดูดิแต่ดูกระโดดกระโดดแม่งห่างกันสิบสองอ่ะ
เจ็ดเซน ใช่มันกระโดดดีเคสโฟพี่ลองมาแล้ว
ตอนนี้
หลอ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 
เฮ้ยแล้วมันอยู่อาเจนด้วยจริง
อุ้ยไม่เล่นแล้วเฮีย
เอาเฮ้ย
เฮียเดี๋ยวลูกูแม่งดีเนี่ยปอนดู
หลอ
ดูดิ โอ้โห
อย่างเงี้ยน่ะ
แม่ คนละเวทไอ้ปอนสู้ไม่ได้
โอ้โอ้ เอาเก่งไปเลย
โอ้โห
แข็งแกร่งไอ้เหี้ยที่ชนกระดูกหักเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันกระแทกทีอะ
เหี้ยอะไร
ตาย
ดูราคาในราคาดู
รถ
นะ
กูบอกแปด
ไอ้เหี้ย
โอ้ยราคาลูกูแปดแพงยี่สิบเอ็ด
ไม่แต่ว่า
บี เอส นะ
ไม่มันก็อยู่แล้วขนาดมันยังแพงกว่าบวกแปดเคสโฟนเลยอ่ะ
แต่มึงก็แล้วแต่กูอีกอะ
เอ้า
เดี๋ยวก็งอนกูอีกกูซื้อแบบ
หลองก่อน
ไม่ซื้อสูงไงพี่นายซื้อสูง
เออ
เรื่องสอง
ซื้อสูงซื้อสูง
ไม่เอาซื้อถูกทำไมต่ำก็มีขาย
ไม่มันซื้อไม่ได้อยู่ดีพี่มันซื้อไม่ได้อยู่ดีเดี๋ยวมันจะได้ซื้อทำให้
ทำไมมัน
ที่ขาดสาขาไป
มันซื้อมันตั้งสูงสุดเลยนี่หว่าถ้าคุณเก่ง
เออกูซื้อเนี่ยได้ไหม
ได้ได้เออจริงอ่ะพี่ก็ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวพวกยี่นี้ก็ขายเอง
ไม่เอาจะใช้
เอาก็ซื้อเลย
ใส่โค้ดด้วยนะ
ไอ้ปอนเดี๋ยว เดี๋ยวมึงก็งอนดิ
ได้ได้
ลองก่อน
ซื้อแม่งเลยไหม
มีไงงอนแต่ซื้อไปแล้ว
ใส่โค้ดด้วย
แต่ว่ากว่าจะติดฟูบอกแปดก็ไม่ต้องทำอีกกี่ตัว
โอ้ไก่
มาแล้ว
เอาติดอยู่เหรอ อุ้ย แล้วก็ของตัวอะไรออกตัวเลส
ขอเว็บได้
กูแต่โค้ดเยอะจัด
เออยังไม่เอาเข้าทีมเลยสัตว์
ตาต้นกูไม่เอาเลยเลย
โค้ดเยอะจัด <laughs> ดูราคาแต่ละตัวในทีมแบบหลักหมื่นเคสโฟแม่งไม่ถึงหมื่น
โอ้ยปอนราคาไม่ทุเรศจัด
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไทยกองเต้แนนกองเต้
เอามันดิ
กองเต้นี่ลูกรักเลยตัววิ่ง
อะไร
วิ่งดีจัด
โอ้มันใช่เกียร์สีไม่เหรอ
ใช่แล้ว ตอนอยู่เชลซีไม่เก่ง
ไม่เก่งขายทิ้งนะไป
เอา
ไม่ต่อ
ที่ไหน ติดคอนเนคเต็ด
จะใส่เฟอร์ทัสหรืออะไรอ่ะหรือจะแทรกซึม
ที่ไหน ที่ไหนหลุดไปแล้วเด็กเกียร์ไปแล้ว
เออ
เออ
เด็กกำลังเข้ามั้งเนี่ย
คะแนนขึ้น ทีม
เดี๋ยวนะดูต่อ ได้อยู่ปะ
เอาอยู่
โอเค โอ้ไกล
เอาให้ โหก็ไม่เรียกกูเลย
พี่จะใส่เฟิร์สทัชหรือแท้ซึม
มันโดด
เอ่อ ทั้งสองได้ไหม
ขอขวาหน่อยเลย
ของ
ขวาเจ็บจุดเดียว
เอาอะไรก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเอาของตอนเล็กไปใส่หรอ
ไม่เอาไม่เป็นไรใส่อะไรก็ได้
มันก็ใส่แท้ซึมเลย
เอ้เคสโปมันสปีดต้นเยอะผม
แต่อันไหนอะ
ขวาออกขวาออก
ว่าเฟิร์สทัชก็ได้นะ
เยี่ยมมาดิไอ้ที่ปั่นโค้งเลยอะถ้าปั่นโค้งนั่นน่ะนะเมื่อกี้ เออนี้ก็ได้
เนี่ย
รู้เออข้างล่างก็ได้
ขวายิงไม่ตาย
แต่เฟิร์สทัชให้เคสโปผมว่ากระชากหายอยู่สปีดต้นมันเยอะ
เออเฟิร์สทัชอะ
แต่เนี้ย
เฟิร์สทัชที่ต้องเลื่อนมาดีๆเลย
แต่เนี้ย
เลื่อนลงมา
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยา
กูไม่รู้รูปเป็นไง
มันเป็นรูปรองเท้าไง ที่เหมือนเนี่ย มาต้าใส่
มันโดด โอ้ขวาขวา
ไม่รู้อ่ะ
มองไม่เห็นเลย
ไอ้นี่ไงที่เหมือนกุลิใส่ไง
มันไม่เห็น
แต่ต้นกูก็ขยันเดินแล้วเกิน
แต่ว่าหมายถึงว่ามองอยู่มองฝั่งขวาไม่เห็น
ไม่มีเลย
ตัวไหน
ขวาขวาเยี่ยมาเยี่ยมา เยอะเยอะเลย
โอ้ย
มีตัวหนึ่งป่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้ว
เฮ้ยขวาแป๊บขวาแป๊บ
คะแนน
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่คู่ไป
คนโดด
ไม่มีเรื่อง
คะแนน
ที่มันไม่เหมือนไอ้นี่นะ เออ
ไม่ได้ขวาขวาโอ้โห
มีช่องสองแบบมีเฟิร์สทัชเปล่าวะไม่มีหรอ
ตายตายตายโทษโทษยิงไม่ทัน
เนี่ยไม่ใช่นี่เขา
ไม่เหลือขึ้นเลยขึ้นเลย
ทั้งวันเลย
ไม่ใช่ว่ะลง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 
ยัง ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โหขวาไอ้เหี้ย
เนี่ย
รอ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 
เออเปิดมา
ก็
เฮ้ยนี่ไง
กลาง
ปะทะกับการยิงระยะกลาง
รถ
ดีใจ
บนโดดบนโดดบิม
ดีใจที่พี่ไม่ลองเลย ใช่แล้ว
ไหนเถอะพี่ไม่สนใจหรอกแซกตรงแซกซึมเลย
แต่ว่ามันน่าจะ
จ้ะเอิร์ธต่อดีกว่าเอิร์ธมา
น่าจะกระชากหายอยู่
เฮ้ยมาดิพี่
เอาย่า
มาดิ
เก็บเวลก่อนเก็บเวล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 
อ่าโอเครอตัวใหม่ เออเก็บไว้ก่อนไอ้หนูรอนึง
ทางบ้านก็เจ็บเอาดิ
พี่พี่ซื้อตัวอะไรมา
ด้วยขวาแป๊บ
เคโปเคโปบอก
โปรบวกแปด
ต่อ
อย่ายุ่ง
ยังอ่ะ
เชฟป้า
บนโดดบนโดด
เชฟป้า
เดี๋ยวมึงรู้ไอ้เอิร์ธ
เออ
เดี๋ยวมึงได้ประเดิม
ไปบอกกู โดนอีกแล้ว
ขวาออก
ได้ประเดิมแน่
เออมึงกดสไนยับเลยเหรอ
เอาอะไรอ่ะวันเนี้ย
เออ
โดนกูแน่นรก
โอ้ย
เอาเฮ้ย
โกรธอะไรอ่ะ
เจ็ดแม่บอกแปด
ตั้งแต่เยอะกว่า ตอนเลสหนึ่ง
เอา
ตอนนี้เท่าไหร่ร้อยสองนะ
ได้แล้วอันนี้น่าจะ
เดี๋ยวแม่ง
ร้อยยี่สิบสาม
ไอ้ไอ้พวกนี้แม่งรู้แต่งตัวให้เคสโปก่อน
แม่หน้าตัวที่สองกูจะรอดไหม
เอารอดดิมึงแต่มึงรู้เว้ย
เอาไม่ ไม่ซื้อเชฟเหรอ
เย็บปะไม่ซื้อกะโหลก
งบไม่ถึงเนี่ย
เอาเฮ้ยพี่พี่ยังบอกให้เขาซื้ออยู่เลย
เออกูลืมไปเลยเฮียกูพูดเยอะกูเคยพูดไปแหละ
ใต้สุดนะใต้สุด ขวาออก
เอาเอา
แต่อดีอาดิดาสเอ้ยไนกี้ลงใส่แบบพี่โด
เฮ้ยบนโดดบนโดด
ที่ไนกี้ตัวนี้สวย
แต่ทำฟุตซอลเลยพี่ล้มบ่อย
เบอร์เสื้ออะไรเบอร์สิบที่กองหน้าเป้าอ่ะเดี๋ยว เออกูรีบเป็นกลางไปใส่เบอร์สิบ
บ้านจริงไหม
นี่นี่เดี๋ยว
ตายแล้ว
โตหน้าเป้า คน
ๆเบอร์สิบเป็นพิกเกอร์ไม่ใช่เหรอพี่
อู้หน้าเป้า
ต้องเบอร์เก้าไม่ใช่เหรอ
อู้
บนสแน็ค
โอเคโอเค
ลูนี่ใส่ไหม
ลูกทีมเล่นกลางลูกตอนแรกอ่ะ
อะไรตอนมันใส่เบอร์แปดกลางลุกอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่แต่หน้าเป้ามันเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
สิบ
เมสซี่มันไม่แต่เมสซี่มันเล่นหน้าเป้าตอนไหนผมก็ไม่รู้ไงมันไม่ใช่เหรอ
ขวาเขาเตียง
เขาเรียกว่าแนวหน้าเข้าใจปะส่วนหน้าเขาจะใส่เบอร์พวก
เหี้ยจันต้นกูอะไรขนาด
เอาแล้ว
มันนับไงวะ
แปดสิบแปด
อ๋อกลางกลางมันไอ้นี่ว่ะแต่ว่า
พวกแบบปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้าอะไรพวกเนี้ยใส่ได้
อร่อยอยู่
ขึ้นมาก่อน
เอา
เอาไป นับหลังขึ้นมาก่อนกลางหน้า
เล่นกับตาต้นอ่ะ
มันเป็นตำแหน่ง
ทุกพี่บัง
แต่ว่าหมายถึงนับเบอร์ไปก่อนไงตอนนู่นเลย
หรอ
ถามเนิร์ดดิใช่ไหมเนิร์ดเบอร์สิบ
ไม่รู้ไม่บอกไม่รู้
เปล่า
ไก่เดินไถ
ตัวอะไร
เกตโปอ่ะ
เออเซฟโบมันเบอร์สิบอยู่แล้วมันใส่เบอร์สิบอยู่แล้วไงในตอนที่มันเล่นมันใส่เบอร์สิบอยู่แล้ว
โอ้แล้วเถียง
ไม่แต่ผมถามอีนี่ไปเฉยไอ้บอกหน้าเป้าอาจไม่ได้ใส่สิบตลอดไง
กลางกลางกลาง
เอ้ย
เอาเฮ้ย
ตอนดูเลย ประเดิมให้เลยโอ้โหจะเป็ดด้วยกูบอกเลย
เอา
แม่กูยิงพุนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ปฏิภาณศูนย์เจ็ด ทำไม
ยิงพุนในจับแล้วใส่เสื้อซ้ำ บอลมีที่นี่เนี่ย
โอ้
กูมีนี่เนี่ยไอ้เสื้อซ้
มีคนเดียวไม่แบ่ง
แม่ละคือแบบเจอราร์ดเป็นกัปตันด้วยพี่ว่าไง
ำโอ้ยเดี๋ยวก็ลื่นวิ่งลื่นกันกลางสนามไอ้เหี้ย
ขวา
ไหนไม่เออ
เอาให้
เอา กินข้าวอยู่
ตึง
ตัวแก้ว
เดี๋ยวมึงโดน
กูก็ไม่
โปไอ้บอลเอ้ยไม่ใช่
อะไรบัง
แบบแต่
ไอ้
กามไอ้เหี้ย
มานี่
มันติ่มไอ้เหี้ยเนี่ยทีมเนี้ย
บนบนบน
จริงไอ้พวกอะไรนะ
แต่ว่าคะแนน
แต่เนี้ย
จริง
ฮะ
เออเลย
แค่ไอ้เนื้อเป็ดเลยนะเป็ดอะ
เป็ดเป็ดโดน เป็ดปีนี้โดนแน่นอน
เหี้ยลูกหมดหวยเอ้ยกูกำลังจะยัดเลย
เปล่า
อะไรปีนะ
โอ้โห บน
น่าแพงตัวบัค
อะไรแม่มึงติ่ม
ตัวเช่า
มึงติ่มเหรอ
สรุปสรุปตัวเช่าไม่ใช่ตัวบัตตัวเช่า
นี่มึงดูนี่มึงดูนี่ อันนี้
มันจะโดดเปล่า
มันกี่ดาวอ่ะน่าจะสี่ดาวห้าดาว
ดาว
น่าจะห้าดาวเลย
โอ้โหเดินเบรกหัวกูแตก
เออขำนี้เรื่องขำดีกว่า
เออ ข้าปิดคอตายซะ
โอ้ย
เฮ้ย
ลองข้าวอยู่คอขนม
เออย่าปิดคอตาย
โอ้ย
อะไร
นี่ไงโอ้โหมานี่
เรือขาดจริงนะ
โอ้โหเหี้ย ตาดูสิบตัวจนได้เหี้ย
โอ้บัง
เสียเงิน เสียเงินเมื่อกี้
บนโดดบนโดด
ขอแล้วกันอันนั้นตอนเนี้ยไอ้เหี้ย โดนล้าไอ้สัส
เฮ้ย ร้องร้อง
โอ้โห
โอ้ยติ๋มทำอะไรมึงวะ เติมเลยเร็ว
เออหลังเขื่อนโง่
อุ้ย
โอ้ย เจอไร
มวยเล่น
เฮ้ยตังเนียนเฮ้ยโอ้เอาสองรับไม่ไหวเหรอ
เอาเปล่า เอาไอ้แม่
บอลไม่เล่น
ศูนย์กูหมด
เจอไรเจอไรกัน
แล้วก็โง่พี่พูดไป
บิมก็เดือดเกินพี่บิมอ่ะ
แทงยับหมดพวกอะไรเนี่ย
พูดไปเนี่ย ไอ้กล้วยไปไหนวะ
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
ตั้งแต่ตอนนั้น
โลตัสกูมาโลตัสกูมา
โอ้โหใครวะเนี่ยโตต้าไอ้เหี้ยแข่งจัดอุ้ย
Blue team win.
มันวิ่งตามไม่ทันอ่ะ